เจ๊แต๋วถูกครับ
แพนเค้ก
แพนเค้กถูกครับเออ
อาโค โคย
ถูกครับสามครับ
ใครอ่ะข้าม
ข้ามนะ
โอเจพูดอันนี้ข้าม
ข้ามนะโอเค
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ข้ามไหม
ข้าม
ข้ามนะโอเคสามข้อแล้วตอนนี้
หมดดำ พี่มดดำไม่ข้ามค่ะ
ข้ามนะโอเค เอาชื่อตัวละครนะ
ไม่รู้
ข้ามไหม
ข้าม
ข้ามนะโอเค
พี่เป้ยไม่ใช่ข้าม
ข้ามนะโอเค
เขาไม่หนุ่มนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรข้ามไหม
ไม่รู้ข้าม
ข้ามนะโอเค
โอ้ข้ามค่ะ
ข้ามนะโอเค
ข้ามค่ะ
ข้ามนะโอเค
ข้ามค่ะ
ข้ามนะโอเค
ข้ามค่ะ
ข้ามนะโอเคไม่ดูคนไม่เคยดูนะ
ข้ามค่ะ
โอเคครับข้ามนะมา
ข้ามค่ะ
ข้ามนะ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับโอเคครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามนะ